ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะพี่น้อง แซ่บหลายๆเลยค่ะ นี่นะคะ ปลาดุกกิโลหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ นี่นะคะ ใส่มะเขือหน่อยหน่อยนะคะไม่ได้ใส่เยอะมากเนาะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดูสิคะแซ่บไหมคะอร่อยไหมคะทุกคนค่ะ น่าอร่อยไหมคะอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ยั่วๆนะคะ